ทุกคนวันนี้มาพบกับมาดามรัญจวนอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ก็จะมากับคลิปที่ว่า เหมาะสำหรับแบบว่าคนนึกถึงคนเก่าๆอะเนาะว่า ความในใจของคนที่ห่างหายกันไปอะเราก็อยากรู้เนาะคนเก่าๆคนที่เคยคุยคนที่เคยสนิทด้วยเนี่ยตอนนี้ความในใจความรู้สึกเขาเป็นยังไงมีอะไรอยากจะบอกไหมอารมณ์ประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นกองที่1นะกองที่2กองที่3คุณรู้สึกว่ากองไหนดึงดูดคุณรู้สึกว่ากองไหนใช่ก็เลือกกองนั้นได้เลยนะจ๊ะ1 2 3แล้วก็ไปดูกองที่คุณเลือกกันได้เลยเอาละค่ะมาถึงคนที่เลือกกองที่1นะคะเป็นดวงโดยรวมนะไม่ต้องไปซีเรียสไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องไปคิดมากอะไรนะคะเขาเรียกว่าอะไรดูอารมณ์แบบปล่อยจอย ก็ถึงคนเก่าๆเนาะด้วยช่วงนี้อากาศหนาวๆดูเหงาๆสำหรับคนที่มันไม่มีใครมันก็จะคิดถึงคนเก่าๆไปบ้างก็เลยอยากจะทำหัวข้อนี้มาเอาใจนะจ๊ะ มาดูกันสิว่าเขาคนนั้นคิดถึงคนกองนี้บ้างไหมเขาคนนั้นที่คนกองที่หนึ่งนึกถึงเนี่ยเขาคิดถึงคนกองที่หนึ่งบ้างไหมคะ ขอ5ใบ แต่คนกองที่หนึ่งคิดถึงเขานะคะ <laughs> คิดถึงมากด้วยนะจ๊ะ ควีนไม้9เหรียญ ไพ่พระเดอะมูนแล้วก็1ไม้เด็กไม้พูดผิดถามว่าเขาคิดถึงบ้างไหมก็มีอารมณ์คิดถึงบ้างนะแต่ช่วงนี้อาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการงานเรื่องของชีวิตของตัวเขาเองซึ่งค่อนข้างที่จะไปได้ดีนะคะชีวิตเขาค่อนข้างที่จะไปได้ดีไปได้โอเคใช่ละ ไม่ว่าจะเป็นด้านของการงานด้านของการเงินก็ดูที่จะมีแนวโน้มที่ดีเนาะดูชีวิตเขาดูสดใสนะคะ แต่ถ้าถามว่าเขาคิดถึงเราบ้างไหมเรามองว่าคิดถึงบ้างนะแล้วก็มีการแอบส่องแอบมองได้นะคะในกรณีที่ยังไม่ได้บล็อกไม่ได้หายอะไรกันไปเรามองว่าเขามีการแอบส่องแอบมองหรือแอบได้ข่าวคราว เรื่องราวของเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยอยู่เป็นระยะระยะแล้วก็บางครั้งก็มีอารมณ์โหยหาเราเหมือนกันนะคะมีอารมณ์อ่อนไหวเกี่ยวกับเราเหมือนกันนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะมีอยู่เธอแล้วบางทีคนกองนี้ก็จะสัมผัสได้หรือจะรู้สึกได้กับสิ่งที่เขาคิดถึงสิ่งที่เขานึกถึงได้ด้วยนะสำหรับบางคนนะคะ มาหัวข้อต่อไปดีกว่าว่าถ้าในกรณีที่เรากับเขาแบบไม่ได้บล็อกไม่ได้อะไรสามารถส่องกันง่ายๆอะไรเกี่ยวกับในสื่อโซเชียลทั้งหลายแหล่เนี่ยสิ่งที่คนกองนี้โพสต์สิ่งที่คนกองนี้แบบสื่อสารไม่ว่าจะเป็นอยากเฉพาะเจาะจงให้เขาก็ได้หรือสื่อสารเรื่องทั่วไปเล่าชีวิตตัวเองนู่นนี่นั่นเขาเห็นโพสต์เหล่านั้นแล้วเขาคนนั้นรู้สึกยังไงนะเวลาที่มาส่อง โพสต์ไม่จำเป็นต้องเจาะจงถึงเขานะคะอาจจะโพสต์เรื่องทั่วไปอิเล็กเคขาของเราก็ได้ อยากรู้ว่าเขาเห็นแล้วเขารู้สึกยังไงอะไรยังไงนะจ๊ะ ขอ5ใบบางคนก็แค่โพสต์รูป อาหารรูปตัวเองอะไรอย่างเงี้ยโชว์ความสวยอ่ะ ทำไมคนกองนี้เหมือนมีอารมณ์แบบว่าคิดไม่ค่อยดี คิดด้านลบว่าเออเขาคงไม่ได้สนใจอะไรที่ขนาดนั้นหรอกเขาคงไม่ได้แบบโฟกัสฉันอะไรขนาดนั้น เหมือนมีความแบบน้อยเนื้อต่ำใจอยู่ แล้วก็มีความเสียดายอยู่นะจ๊ะ สี่ดาบ ในเหรียญเขาไม่ได้มาดูบ่อยนะ เรามองว่านานๆมาดูทีมาส่องทีนะคะ หรือขึ้นฟีดทีอะไรอย่างเงี้ย หรือมีเพื่อนมีคนแบบว่าเคยรู้จักเราอะไรอย่างเงี้ยเอาข่าวๆไปให้เขา ถามว่าเขารู้สึกยังไงเหรอบางอย่างเขาก็รู้สึกไม่ค่อยโอเค รู้สึกไม่ค่อยชอบ มีความขัดใจอยู่ แต่บางอย่างเขาก็รู้สึกว่า เฮ้ยมันก็เหมือนแบบมีความอบอุ่นใจเนาะเราไม่รู้ว่าคุณโพสต์อะไรบ้าง แต่มันมีความอบอุ่นใจบางอย่าง มีความคิดถึงบางอย่าง มีความโหยหาบางอย่างเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ แต่เหมือนทำอะไรไม่ได้จริงๆใบนี้อาจจะไม่ได้ขัดใจในสิ่งที่เราโพสต์ก็ได้ อาจจะขัดใจในสิ่งที่เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้กับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นี่อ่านในกรณีที่ยังสามารถ เขาเรียกว่าอะไรส่องกันได้อยู่นะคะ ดูกันได้อยู่นะ แล้วก็ในหลาย ๆ ครั้งคุณช่างดูน่ารัก ดูสวยนะ ดูมีเสน่ห์ดูแบบว่า มีความดึงดูดใจเขาเหมือนกัน แต่เสียดายที่มันก็ทำอะไรกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมีอารมณ์หน่วงๆค่อนข้างเยอะนะคะ คนกองนี้ เอามาดูซิแล้วความในใจของเขาคนนั้นที่คนกองที่หนึ่งนึกถึงที่คนกองที่หนึ่งอยากจะรู้เนี่ยเขามีความอะไรในใจอะไรที่อยากจะบอกกับคนกองนี้คะในช่วงนี้ขอ5 ใบ เมื่อกี้1ถ้วยนะจ๊ะ2 เหรียญเหมือนคนกองนี้บางคนอาจจะเอ๊ะจะมีเหรอมาดามหรือมันอาจจะไม่ได้สำคัญอะไรสำหรับเขาขนาดนั้นก็ได้อาจจะมีไหมมาเหมือนประมาณว่าก้ำกึ่งไงว่าจะมีไม่มีหรือว่าอยากจะรู้เหมือนกันแต่อีกใจนึงก็ไม่อยากรู้อารมณ์ประมาณนี้เหมือนคน balance ความรู้สึกหรือว่ากำลังคิดชั่งใจบางอย่างอยู่นะจ๊ะ ในถ้วยเขามีความหวังดีให้กับคุณนะคะ1 เหรียญอยากให้คุณได้เจอเรื่องราวดีๆ แน่สิเจอเรื่องราวดีอยู่แล้วหลังจากที่ไม่ได้เจอเธอ <laughs> อันนี้เราเล่น <laughs> ได้เจอเรื่องราวดีๆและมีการเริ่มต้นดีๆมีดวงของการเงินหรือชีวิตที่มันดูสดใสรุ่งโรจน์นะจ๊ะ แล้วก็แม้ว่าจะมีปัญหาอะไรเขาก็รู้สึกว่าคุณจะฝ่าฟันปัญหาไปได้กับสิ่งต่างๆอยากให้คุณมีความสุขกับชีวิตรอบตัวแล้วก็มีความก้าวหน้าในชีวิต เหมือนอารมณ์ประมาณแบบว่าใจนึงก็ยังรู้สึกดีกับเรานะอยากที่จะเข้ามาสานความสัมพันธ์อยากที่จะเข้ามาพูดคุยแต่อีกใจนึงก็เหมือนแบบว่าขอให้เราแบบว่าโชคดีเดินทางต่อไปในทิศทางที่มันไม่มีเขาแต่เป็นทิศทางที่มีความสุขมีความสนุกสนานมีแรงบันดาลใจมี passion ในการใช้ชีวิตและเหมือนในที่นี้บางคนอาจจะขอให้เรามีความสุขกับหน้าที่การงานมีความสุขกับครอบครัวครอบครัวในที่นี้อาจจะหมายถึงแฟนหมายถึงคนรักหรือหมายถึงพ่อแม่พี่น้องอะไรพวกนี้ก็ได้ มันเหมือนเขาอยากให้เรามีความก้าวหน้าบางอย่างมากขึ้นในชีวิตไปได้ดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะก็ดูดีอยู่นะคนกองนี้ก็ยังมีความรู้สึกดีๆไม่ได้แบบเครียดแค้นไม่ได้แบบว่าจองล้างจองผลาญอะไรขนาดนั้นนะจ๊ะ เอามาดูซิไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักครั้งนี้ให้กับคนกองนี้ค่ะขอ3ใบแล้วกัน ดูกันขำๆชิวๆไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ โถคนกองนี้ดูโหยหาความรักความเมตตานะคะ ตื่นรู้จริงๆอ่ะเรารู้สึกว่าคุณรู้อยู่แล้วแหละว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นยังไงมันไปในลักษณะไหน มีทิศทางแนวโน้มเป็นยังไงเหมือนจริงๆอ่ะผ่านเรื่องราวการรับรู้บางอย่างแล้วรู้แล้วว่าจุดจบมันคือจบแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยอารมณ์หน่วงๆช่วงนี้เนาะ มันอาจจะมีอารมณ์บางอย่างที่ทำให้เราอยู่ๆเฮ้ยคิดถึงเขาอาจจะเดินเคยกินอันนี้ด้วยกันเคยเจอเหตุการณ์นี้หรือว่าฟังเพลงหรือบรรยากาศบางอย่างมันทำให้เราระลึกถึงวันวานแค่นั้นแหละแล้วมันทำให้เราหน่วงแต่ถามว่าจริงๆเราอยู่ได้ไหมดูจากหน้าไพ่ เราอยู่ได้นะจ๊ะเราผ่านมาแล้วอะเรื่องราวที่มันแย่ๆเราพิชิตมาแล้วเราอยู่ได้แต่แค่ช่วงเนี้ยมันเหมือนมีบางอย่างมาสะกิดแผลมันทำให้เราแบบหวั่นไหวง่ายอ่อนไหวง่ายไปก็แค่นั้นแหละ จริงๆไพ่บอกว่าบางคนที่มาดูกองเนี้ยก็แค่ฟังผ่านๆเหมือนไม่มีอะไรทำก็ได้นะสำหรับบางคนบางทีก็แค่คิดถึงนึกถึงอะเนาะแต่ว่าอาจจะไม่ได้อยากที่จะไปอยู่ในจุดนั้นแล้วก็ได้ ยังไงก็ขอให้คนกองที่หนึ่งได้เจอรักที่มีความสุขชีวิตการงานการเงินดีเลิศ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 นะจ๊ะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะวันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะจ๊ะชา เอาละค่ะมาถึงกองที่2นะจ๊ะเป็นคลิปที่แบบว่าอยู่ๆก็นึกถึงคนเก่าๆที่ห่างหายไปจากชีวิตเราเนาะว่าเฮ้ยความในใจอะไรของเขาที่แบบว่าเขาอยากจะบอกกับเราอยากจะสื่อสารกับเราอะไรอย่างเงี้ย อาจเป็นดวงโดยรวมนะคะอาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะไม่ต้องไปซีเรียสฟังเพื่อความบันเทิงขำๆนะจ๊ะเอามาดูคำถามแรกก่อนว่าเขาคนนั้นคิดถึงคนกองนี้ไหม ขอ5ใบคำถามใสๆเลยว่าเขาคิดถึงเราบ้างไหมนะ คนกองนี้เธออารมณ์เหวี่ยงวีนค่อนข้างเยอะนะคะช่วงนี้ ออกแนวแบบว่าระวังความเป็นไบโพล่านิดนึงควีนถ้วยสำหรับนี้อาจจะไม่ได้เหมือนสำหรับอื่นออกแนวแบบว่า <laughs> จะคิดถึงกันเหรอฉันนะไม่อยากจะคิดถึงเธอแหละอารมณ์ประมาณนี้แต่ก็มาถามนะแต่ก็มาดูถึงเขานะ แล้วก็อาจจะอีกแนวหนึ่งก็ได้เพราะคุณจะรู้สึกว่าเขาก็คงไม่ได้นึกถึงฉันแล้วไม่ได้คิดถึงฉันแล้วก็ได้อารมณ์ประมาณเนี้ยออกแนวแบบว่าประชดประชันเล็กๆอ่ะ เอามาดูซิไฮพีท9เหรียญเด็กดาบ2เหรียญ3ไม้อ่ะเขาคิดถึงหรือเปล่าแต่เขามาส่องเรื่อยๆนะจ๊ะอ่ะฉันบอกเลยนะคะเขามาส่องคุณเรื่อยๆนะคะ จริงๆในใจก็อยากจะทักมาแต่ก็ไม่กล้าทักอะไรอย่างเงี้ยเขามาส่องมาดูคุณเรื่อยๆนะไม่มากไม่บ่อยแต่ก็ไม่หายนะคะ ชีวิตประจำวันเขาก็ได้ใครจะไปรู้ อ่ะถามว่าเขาคิดถึงคุณไหมเขาคิดถึงคุณค่ะ แต่ว่าเป็นการคิดถึงเหมือนคืนข้างแรมเหมือนแบบว่าเฉพาะตอนคืนเหงาๆก็จะมีการคิดถึงบ้างอะไรบ้าง พยายามที่จะให้ตัวเองไม่คิดถึงนะ แต่เรารู้สึกว่าด้วยความสวยด้วยความมีเสน่ห์ของเราอ่ะ มันเหมือนได้ฝังพิษลงไปในใจเขาทำยังไงก็ มีการคิดถึงเราเหมือนเหม่อเม่อแบบไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยก็จะคิดถึงเราก็จะนึกถึงเราแล้ว มันบางทีมันเข้ามาส่องเรา มันจะไม่คิดถึงเราได้ยังไงหรือว่าแค่อยากเผือก อันนี้ในกรณีที่ไม่ได้บล็อกไม่ได้อะไรกันขนาดนั้นนะที่แบบว่ามันส่องดูง่ายอะไรอย่างเงี้ย คิดถึงอยู่ไม่ใช่ไม่คิดถึงเธอ อ่ะมาคำถามที่สองยิ้มได้แล้วปะคนกองนี้ โพสต์ต่างๆที่คนกองนี้โพสต์ไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นเพลงเป็นข้อความสื่อสารเหล่าชีวิตทั่วไป หรืออาจจะสื่อถึงเขาก็ได้ หรืออาจจะไม่ได้สื่อถึงเขาก็ได้ แต่เมื่อเวลาที่เขาคนนั้นมาเห็นนะเขารู้สึกยังไง เห็นโพสต์ต่างๆของเราอะเนาะเขารู้สึกยังไงคะ ขอ5ใบ เหมือนคนกองนี้ก็ต้องพอได้ฟังคำเมื่อกี้แล้วเขาต้องชอบแน่เลยอ่ะเขาต้องแบบรู้สึกดี หรือไม่ฉันก็เพิ่งลงรูปไปแล้วมันสวยมากอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ต้องรู้สึกดีรู้สึกประทับใจหรือเปล่าอารมณ์ประมาณนี้5เหรียญโอ้มีความโหยหาความรักความเมตตานะจ๊ะ3ดาบเจ็บปวด เธอโพสต์อะไรเนี่ยทำไมดูเจ็บปวด10เหรียญ3เหรียญแล้วก็เด็กเหรียญอ่ะเรารู้สึกว่ามันมีความผูกพันบางอย่างอยู่นะคะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะ ทุกครั้งที่เขามาโพสต์นะไม่ว่าคุณเจอเรื่องไม่ดี เวลาที่คุณเจอเรื่องไม่ดีเจอเรื่องอึดอัดใจเขาก็จะมีความเป็นห่วงเป็นใย มีความอยากจะเข้าไปดูแลอยากจะเข้าไปพูดคุยอยากจะเข้าไปแบบว่าเป็นที่ปรึกษาให้คุณแต่อาจจะทำไม่ได้เนาะมันก็เลยมีความเจ็บปวดใจ อีกกรณีนึงถ้าเกิดยามที่คุณมีความสุขเขาก็มีความสุขไปกับคุณนะคะสิ่งที่คุณโพสต์เขารู้สึกว่าเขาก็อยากให้ชีวิตคุณ happy ชีวิตคุณมีความสุขแล้วก็อยากให้คุณอะ ในที่นี้เรารู้สึกว่าไม่อยากให้คุณติดขัดหรือมีปัญหาในทุกเรื่องไม่ใช่เรื่องเงินอย่างเดียวนะไม่ใช่เรื่องงานอย่างเดียวไม่ใช่เรื่องครอบครัวอย่างเดียวเรื่องความรักอย่างเดียวเขาอยากให้คุณอะมีความสุขได้เจอสิ่งที่เหมาะสมกับคุณได้เจอคนที่คอย support คุณไม่ว่าคุณจะในสถานะโสดหรือไม่โสดก็ตามเขาอยากให้คนรอบข้างอ่ะดีกับคุณอยากให้คนรอบข้างอ่ะเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพเป็นกัลยาณมิตรกับคุณอารมณ์ประมาณนี้ มันก็มี moment ดีๆนะเธอ ว่าบาปไปคนกองนี้อย่าเพิ่งไปคิดว่าเขาไม่สนใจเขาไม่ได้มามอง เอามาดูซิแล้วความในใจที่เขาคนนั้นอยากจะบอกกับคนกองนี้คืออะไรคะ ความในใจที่อยู่ในใจเขาที่เขาอยากจะสื่อสารที่เขาอยากจะบอกเนาะแต่พูดไม่ได้คืออะไรขอ5ใบ ขำๆขำๆดูไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ 4 เหรียญ มีความอึดอัดใจบางอย่างนะมีการไม่เปิดใจมีการล็อกพื้นที่บางอย่างไว้บางทีอาจจะล็อกเราไว้ในใจตัวหนึ่งในใจเขาก็ได้ หรือไม่ตัวเรานี่แหละพยายามที่จะมีเส้นแบ่งระหว่างเรากับเขาอยู่ก็ได้นะ ไหนไม้ 5 ไม้6 ดาบ 8 ไม้ 5 ดาบทำไมมันออกแนวดาบดาบไม้ไม้เหมือนตีกันยังไงไม่รู้ขออีก5 ใบสิแถมให้คนกองนี้หน่อย เรารู้สึกว่าเหมือนเขาอยากจะสื่อสารเหมือนเขาอยากจะพูดคุยแล้วก็แต่มันก็ทำไม่ได้อ่ะ แล้วก็บางคนอาจจะจบกันไม่ค่อยสวยหรือเปล่าให้ระวังตรงจุดนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะ ขยายให้เนาะ7 ถ้วยไพ่บอกไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องไปคิดมากนะคะช่วงนี้ เรารู้สึกว่าเขายังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะอ่ะบอกเลยยังมีความรู้สึกดีๆยังมีความรู้สึกเป็นห่วงเป็นใยอย่างในหัวใจเขาอ่ะมันยังมีพื้นที่ส่วนหนึ่งอ่ะเก็บคุณไว้อ่ะ ไม่ว่าจะลึกขนาดไหนแต่ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยอะไรแต่มันยังมีมันเป็นส่วนลึกในใจที่เขาเก็บไว้แล้วมันเป็นความรู้สึกดีๆที่เขามีให้คุณจริงๆนะคะที่ผ่านมาในนั้นมันมีความรู้สึกดีๆอยู่ด้วยนะ แล้วก็จริงๆแล้วเขาก็อยากให้คุณอ่ะได้เจอเรื่องราวดีๆในชีวิตเนาะ บางครั้งเขาก็อยากที่จะมาพูดคุยสนิทสนมกับคุณเหมือนเดิมได้เหมือนกันนะแต่ว่ามันอาจจะทำไม่ได้ก็ได้ไม่รู้ว่าสถานการณ์เป็นยังไงนะแต่เรารู้สึกว่า มันมีการอยากให้คุณได้เจอเรื่องราวดีๆมีความเป็นห่วงมีความอยากรู้แล้วก็เขาพอใจอะนะตอนนี้เขาพอใจที่จะมองคุณอยู่ไกลๆมองคุณอยู่ห่างๆอาจจะคุยกันได้บ้างหรือนานๆคุยกันหรืออาจจะไม่ได้คุยกันก็ได้แค่นานๆมาส่องมาเห็นเรื่องราวชีวิตของคุณเขาก็รู้สึกว่าพอใจแล้วกับสิ่งที่มันเป็นอยู่นะ อ่ะ มาดูซิ ว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักให้กับคนกองนี้ในช่วงนี้ระหว่างคุณกับเขาคนนั้นนะจ๊ะขอ3 ใบ ร่ำเรียนเรารู้สึกว่าเขาเข้ามาเพื่อเป็นบทเรียนในชีวิตในเรื่องของความรักของเราก็ได้ที่เราต้องเรียนรู้นะคะ คันลอง งานฝีมือแล้วก็สัมผัสพิเศษเรารู้สึกว่าความรู้สึกที่เขามีคุณก็สัมผัสได้คุณก็รับรู้ได้แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเหมือนต่างฝ่ายต่างรู้แหละว่าไปได้แค่ไหนอยู่ได้ในระดับไหนแล้วก็ มันเป็นความสัมพันธ์ที่เอาจริงๆนะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะคะไม่ว่าคุณจะทะเลาะกันหรือว่าไม่ว่าคุณจะเกลียดกันในเรื่องอะไรหรือเลิกลากันในลักษณะไหนแต่ว่าระหว่างนั้นที่มันเคยมีอ่ะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะ ตั้งใจสร้างอยู่เหมือนกันมีเรื่องราวดีๆอยู่ในนั้นเหมือนกันจริงๆคุณก็สัมผัสได้คุณก็รับรู้ได้แต่ว่าความรักครั้งนี้มันอาจจะไม่ได้สมหวังมันเข้ามาเพื่อให้เราได้เรียนรู้ก็ได้เช่นกันนะจ๊ะยังไงก็ขอให้คนกองนี้เจอความรักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะขอให้เงินปังขอให้งานปังชีวิตดีทุกด้านชีวิตเปิดดวงเปิดนะจ๊ะถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะมาดามไปก่อนนะจ๊ะรักทุกคนนะคะโชว์ เอาละค่ะมาถึงคนกองที่3นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ อาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนนะ คลิปนี้เป็นคลิปที่แบบว่านึกถึงคนเก่าๆเนาะก็เลยอยากจะรู้ว่าความในใจที่เขาอยากจะบอกกับคนกองนี้คืออะไร ดังนั้นฟังเพื่อความบันเทิงไม่ต้องไปซีเรียสนะคะเอามาดูคำถามแรกก่อนดีกว่าว่าเขาคนนั้นที่คนกองนี้นึกถึงคิดถึงเนี่ยเขาคิดถึงคนกองนี้ไหม ขอ5ใบ มาลุ้นกันนะจ๊ะ2เหรียญ เรามองว่าคิดถึงอยู่นะเอาจริงตัดไม่ขาด ตัดใจไม่ลงกันหรือเปล่าไม่ว่าฝ่ายเขาฝ่ายคุณอะไรอย่างเงี้ยมีการนึกถึงอยู่ เนี่ยมีการคิดถึงไม่ใช่ว่าไม่คิดถึง แล้วก็แอบส่องแอบมองอยู่นะคะถ้าเกิดคนไหนที่ส่องได้มองได้นะไม่ได้แบบว่า ปิดบังบล็อกกันอะไรขนาดนั้นก็คือยังมีการแอบส่องแอบมองยังมีการนึกถึงมีการคิดถึงนะแต่อีโก้ค่อนข้างสูงทั้งที่จริงอ่ะอยากจะเข้ามาทักทายอยากจะเข้ามาแสดงออกให้รู้ว่าฉันส่องเธออยู่นะฉันดูเธออยู่นะอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนคุณดูดุในสายตาเขาอ่ะเขาก็เลยไม่กล้าเข้ามาคุยอารมณ์ประมาณนี้เกิดขึ้นได้นะสำหรับบางคนนะ คิดถึงอยู่เรื่อยๆนั่นแหละแล้วก็ช่วงนี้อาจจะเยอะหน่อยก็ได้ใครจะไปรู้ กุ้มกลิ่มนิดนึงนะจ๊ะแล้วก็มาดูซิว่าโพสต์ต่างๆที่คนกองเนี้ยโพสต์ไม่ว่าจะเล่าเรื่องราวความเป็นไปโพสต์รูปโพสต์นู่นโพสต์นี่อาจจะสื่อถึงเขาก็ได้หรือไม่สื่อถึงเขาก็ได้แต่เมื่อเขาคนนั้นมาดูในกรณีที่ส่องกันได้เห็นกันได้อยู่นะคะ เขาคนนั้นรู้สึกยังไง ขอ5ใบ โถคนกองนี้อย่าเพิ่งตัดอกตัดใจว่าเขาไม่เห็นหรอกเขาไม่มาดูเขาไม่ได้รู้สึกเขาไม่ได้รู้สาอะไรกับฉันหรอก อย่าเพิ่งตัดพ้อต่อว่าชีวิตตัวเองไม่ต้องรันทดอะไรขนาดนั้นนะคะ หรือไม่ก็อาจจะคิดว่ามันจะเป็นไปอย่างนั้นหรออะไรเงี้ยมันมีพลังงานด้านลบค่อนข้างเยอะนะจ๊ะ เอามาดูซิ บอกเลยนะจ๊ะการที่เขาเข้ามาส่องคุณอ่ะบางครั้งอาจจะเป็นเข้ามาเพราะว่าอาจจะเด้งนะความพลั้งเผลอกับอีกกรณีหนึ่งก็คือตั้งใจที่จะเข้ามาดูนะจ๊ะบอกเลยมันมีความตั้งใจผสมความไม่ตั้งใจในการมาส่องมาดูเราแต่ถามว่าเขารู้สึกยังไงเหรอเมื่อได้มาดูอ่ะ เรารู้สึกว่าเขาชอบเขาหลงไหล เขาชอบไม่รู้ว่าคนกองนี้ลงรูปหรือลงอะไรบางอย่างนะคะอาจจะคิดไปเองก็ได้ว่าสื่อถึงเขาอะไรเงี้ยถ้าเกิดเหลือลงรูปเขาก็จะมองว่าดูน่ารักขึ้นเนาะดูดีขึ้นเนาะอารมณ์ประมาณนี้ได้หรือว่าสื่อบางสื่อที่เขาบอกว่าที่เราลงไปเขาอาจจะคิดว่าเอ้ยสื่อถึงฉันหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีการแอบเข้าข้างตัวเองนิดนึงแต่ถามว่าเขาชอบไหมเขารู้สึกดีไหมเรามองว่าเขาชอบเขารู้สึกดีนะคะ แล้วก็บางทีก็อยากที่จะเข้ามาพูดคุยอยากเข้ามาสื่อสารบางอย่างด้วยเหมือนกันนะจ๊ะไม่ใช่ว่าไม่นะแล้วก็การมาส่องมาดูของเขาอะเรารู้สึกว่าเขาทำออกแนวแบบว่า มาเหมือนกิจวัตรประจำวันได้นะเช่นอาจจะไม่ได้หมายถึงมาดูทุกวันแต่เช่นอาทิตย์หนึ่งเขาก็ต้องมาดู2รอบอะไรอย่างเงี้ยอาทิตย์หนึ่ง3รอบวันนี้วันนี้อารมณ์เวลานี้อารมณ์ประมาณนั้นมันจะมีบางอย่างที่ดูเหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาที่เขาจะมาเห็นโพสต์เรามาดูเราอะไรอย่างเงี้ยหรือได้รับข่าวคราวนะจ๊ะ สรุปแล้วเขาก็ดูหลงไหลแล้วพอสมควรอยู่นะเธอช่วงนี้ดูสวยขึ้นหรือเปล่าคะคนกองนี้ เอามาดูซิแล้วความในใจที่เขาคนนั้นอยากจะบอกกับคนกองนี้ให้คุณได้รับรู้แต่เขาพูดไม่ได้คืออะไรเป็นดวงโดยรวมนะไม่ต้องไปซีเรียสขอ5ใบค่ะ6ดาบ คนกองนี้ อย่าเพิ่งคิดด้านลบไปไกลนะจ๊ะ ไฮพีท3ดาบ5ดาบ1ถ้วย7ดาบเขามีความรู้สึกดีๆให้คุณนะคุณอยู่ในใจเขามาตลอดนะคะจริงๆมีการอยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะสื่อสารหรืออยากจะมาหาด้วยซ้ำ คุณอยู่ในใจเขาตลอดนะคุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ลึกลับบางอย่างแล้วก็มันเหมือนแบบลบคุณออกจากใจไม่ได้แต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเก็บซ่อนไว้อะเปิดเผยไม่ได้ แสดงออกไม่ได้แล้วก็ในที่เนี้ยคนกองนี้ให้ระวังว่าคุณอาจจะเคยไปทำให้เขาเสียใจอาจจะเคยทำให้เขาผิดหวังก็ได้มันก็เลยออกมาในรูปแบบความสัมพันธ์ในลักษณะนี้ได้อยู่เหมือนกันนะแต่ความรู้สึกดีๆยังมีให้ไหมยังคงมีให้นะคะยังมีความรู้สึกดีๆอาจจะรู้สึกดีๆในเชิงชู้สาวได้หรือในเชิงกัลยาณมิตรก็ได้เหมือนกันนะด้วยความที่เป็นหนึ่งถ้วยเนาะมันเป็นความรู้สึกในด้านบวกแล้วก็ค่อนข้างที่จะบริสุทธิ์นะคะแต่ว่าใดๆก็คือสิ่งเหล่านั้นเขาไม่สามารถที่จะเปิดเผยสื่อสารหรือบอกให้เรารู้ในที่นี้อาจจะไม่สามารถบอกให้ใครรู้ได้ด้วยซ้ำนะคะว่าเขารู้สึกดีกับเราเพราะว่าในความรู้สึกดีๆนั้นอ่ะมันมีความเจ็บช้ำบางอย่างอยู่ด้วย มีความเศร้ามีความเสียใจกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็คนกองเนี้ยไปขอพรเกี่ยวกับเขาหรือเปล่ามีการเล่นของเกี่ยวกับเขาบ้างไหม บางคนน่ะไว้ใจไม่ได้นะเนี่ย <laughs> เอามาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับความรักระหว่างคนกองนี้กับเขาคนนั้นในช่วงนี้บ้างคะขอ3ใบ ก็ดูเพื่อความบันเทิงกันไปเนาะอะไรที่มันดีก็คิดว่าเป็นของเรานะจ๊ะ วิทยาการคือการเรียนรู้การทดลอง ก้าวต่อไป <laughs> อยู่ๆไพ่บอกมาใบแรกไม่ต้องเปิดแล้วปะ move on เถอะไพ่บอกเธอ move on จากรักนี้เถอะ ไพ่รู้นะว่าคุณรักเขาคุณรู้สึกดีกับเขาแต่ในความรักความรู้สึกดีอ่ะ มันก็ปนด้วยความเจ็บปวดเขาก็เจ็บเราก็เจ็บมันมีปมบางอย่างเกี่ยวกับความรักที่มันไม่สมหวังที่มันไปต่อไม่ได้แต่ถามว่า เรากับเขาอ่ะช่วงหนึ่งในชีวิตอ่ะมันคือสัญญาณของความผูกพัน ใช่ไหมใช่ค่ะ มันเป็นเรื่องของความผูกพัน มันเป็นเรื่องของความรู้สึก แต่ไพ่อยากให้เราก้าวต่อไปนะ ผ่านพ้นความเจ็บนี้ ผ่านพ้นความเจ็บปวดนี้กับความรัก รักษาใจให้ดีๆ และกำลังดึงดูดพลังงานที่ดีๆเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อยู่นะ ถ้ามันไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเขาไปนะคะ คิดถึงเขาได้นึกถึงเขาได้ แต่ก็ละไว้ในใจนะจ๊ะคนกองนี้เตรียมพร้อมเลยนะ พลังงานส่วนใหญ่อะเรามองว่าให้ก้าวผ่านเรื่องนี้ไป ก้าวผ่านความเจ็บช้ำ เปิดใจตัวเองแล้วคุณจะได้เจอรักที่ดี รักที่มีความดึงดูดใจนะจ๊ะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่า แนบแน่น มีความมั่นคงในระดับหนึ่งเลยแหละ ยังไงก็ขอให้กองนี้ได้เจอรักที่ดี รักที่มีความสุขสมหวังในเร็ววันนะคะ ขอให้เรื่องการงานดีการเงินดีเฮงๆปังๆรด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 นะจ๊ะ ยังไงถ้าอยากดูดวงส่วนตัวดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะคะ วันนี้มาดามไปก่อนนะจ๊ะ รักทุกคนนะคะเชียว